โรยเลยค่ะโรยรอบๆเลยนะจ๊ะ มดแมลงเพลี้ยเยอะมากค่ะสงสัยหนูจะไม่ได้กินพริกกินมะเขือค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะนี่แม่ก้อยทำแล้วเห็นผลมากค่ะมดแมลงหนีกระเจิดกระเจิง
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะติดดอกดีดอกไม่ร่วงนะคะผลดกเต็มต้นบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะพืชผักเขียวโตเร็วทันใจแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติจ้าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
งานนะคะการปลูกพริกนะคะแถวบ้านแม่ก้อยนะคะทางอีสานนะคะเนี่ย พริกที่โตแล้วนะคะสูงเกือบศอกนะคะเราก็จะตัดนะคะตัดยอดนะแล้วก็มาปลูกนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาดู ลงไป2 วันแล้วค่ะนี่ปลูกไป2 วันแล้วนี่ คือสูงประมาณแบบศอกนึงตัดยอดเลยค่ะตัดยอดก็จะเหลือสั้นแค่นี้ แล้วก็มาปลูกนะคะลงหลุมนะคะเราจะใส่หลุมอยู่ที่ประมาณนะคะ2 ถึง 4 ต้นนะคะเพื่อนๆทางอีสานอากาศร้อนเนาะแล้วก็แล้งมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเราเตรียมดินยังไงนะคะก็คือหมักด้วยปุ๋ยคอกนะคะบริเวณนี้นะคะแม่ก้อยก็ใส่ปุ๋ยขี้หมูนะคะ3 กระสอบนะคะแล้วก็พรวนดินหมักไว้แล้วก็โรยปูนขาวโดโลไมต์นะคะนี่แล้วก็ เป็นหลุมค่ะนี่เป็นหลุมอย่างนี้เลยนำก้าพริกค่ะมาปลูกเลยนะคะนี่เพื่อนๆปลูกมะเขือในกระถางค่ะต้นเขียวต้นใหญ่นะคะแข็งแรงนะคะนี่มะเขืออยู่ข้างบ้านค่ะเพื่อนๆต้นสูงต้นใหญ่แล้วนี่ติดดอกนะออกผลด้วยนะคะนี่พริกค่ะ ออกดอกค่ะเต็มต้นเลยค่ะวันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะสูตรบำรุงพริกมะเขือแบบง่ายๆนะคะมือใหม่ก็ทำได้นะคะปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางจ้าก็ได้กินค่ะ สูตรนี้เลยจ้ามะเขือพริกดกทุกฤดูกาลนะคะนี่เก็บกินกันแบบง่ายๆเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์ของเราค่ะครั้งนี้นะคะนี่เลยจ้าไข่1 ฟองค่ะที่มีโปรตีนและแคลเซียมนะคะอันดับต่อไปค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะอันดับต่อไปนะคะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะทำให้ผักใบเขียวแข็งแรงนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยทำให้ผักหวานกรอบรสชาติอร่อยนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นเกลือนะคะเกลือนี่เสริมความแข็งแรงให้กับพืชผักทุกชนิดค่ะกิ่งก้านแข็งแรงรสชาติผลไม้กรอบอร่อยค่ะอันดับต่อไปค่ะเป็นกะปินะคะเร่งดอกเร่งผลแบบง่ายๆเพราะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะคะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B12 สูงค่ะและถ้ามะเขือพริกของใครนะคะโทรมมากๆนะคะเพื่อนๆดูโอ้โห มดนี่ยั้วเยี้ยนะคะเต็มมะเขือของเราเนี่ยนะคะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะผลผลิตไม่ได้กินแน่นอนเลยนะคะเพื่อนทำดังต่อไปนี้เลยนะคะให้เพื่อนๆนะคะตัดใบที่โทรมๆออกนะคะนี่กระถางนี้นะคะมีทั้งมะเขือยาวนะคะมะเขือเปราะนะแม่ก้อยสาธิตในกระถางนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ต้นหนึ่งเป็นมะเขือเปราะค่ะแต่ด้านหลังค่ะเป็นมะเขือยาวค่ะอยู่ในกระถางเดียวกันค่ะเพื่อนๆมะเขือใบไม่ต้องเยอะนะคะเรากินผลจ้าตัดเลยค่ะเพื่อนๆใบเป็นโรคนะคะใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะตัดแล้วก็ไปทิ้งที่นอกแปลงนะคะเพื่อนๆค่ะส่วนพริกค่ะแม่ก้อยขาไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยรู้สึกจะโทรมเลยนะคะเชื้อโรคเข้าเยอะนะคะเพื่อนๆตัดเช่นกันค่ะตัดเลยนะคะแล้วก็ต้นมะเขือของเพื่อนๆนะคะเป็นพุ่มใบเยอะด้านล่างนะคะเพื่อนๆตัดใบออกให้หมดนะคะเนี่ยให้ด้านล่างนะคะโล่งอยู่ที่ประมาณนะคะ 1-2 ฝ่ามือได้เลยนะคะต้นพริกก็เช่นกันนะคะอย่าให้รกนะคะพรวนดินเลยค่ะดินแน่นแล้วนะคะการพรวนดินนี่ช่วยได้มากค่ะเราให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์ทุกวัน3 วันครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งนะคะพืชจะสามารถนำไปใช้ได้ทันทีค่ะเขาจะงามนะคะให้ผลผลิตกับเรานะคะพรวนดินเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะและช่วงหน้าร้อนนะคะมดดำมดแดงนะคะแมลงนะคะจะเกาะที่ต้นพริกและมะเขือของเรานะคะเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆไล่แมลงแบบนี้ก่อนเลยนะคะเริ่มเลยค่ะน้ำนะคะ 3-5 ลิตรค่ะเราใส่น้ำยาล้างจานนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งแบบง่ายๆค่ะเราใช้นะคะ1ช้อนเลยนะคะได้ดีมากเทใส่ลงไปเลยค่ะนะคะเกลือนะคะเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะนี่ค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะสูตรนี้นักปลูกมือใหม่ทำใช้เลยค่ะค่ะและสูตรไล่แมลงแบบง่ายๆสูตรนี้นะคะแม่ก้อยนำใส่เครื่องฉีดพ่นแล้วนะคะฟอกกี้นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเราก็มาไล่มดไล่แมลงที่อยู่ทางดินเลยค่ะใช้ถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆตักเลยมดแมลงเพลี้ยเยอะมากค่ะสงสัยหนูจะไม่ได้กินพริกกินมะเขือค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะนี่แม่ก้อยทำแล้วเห็นผลมากค่ะมดแมลงหนีกระเจิดกระเจิงเพื่อนมะเขือค่ะราดลงไปเลยเพื่อนใส่สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นปุ๋ยคอกนะคะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้นะคะปุ๋ยจากขี้ไก่นะคะมีขี้หมูขี้วัวขี้ค้างคาวนะคะขี้ไส้เดือนนะคะใช้ได้หมดเลยค่ะครั้งนี้แม่ก้อยใช้ขี้ไก่นะคะนี่นะคะเพื่อนๆเร่งดอกผลผลิตดีแบบง่ายๆค่ะสูตรนี้เลยนะคะพริกมะเขือของเพื่อนๆค่ะแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะผลผลิตดีขายได้ราคาค่ะและเนื่องจากช่วงนี้นะคะอากาศร้อนมากค่ะช่วงเที่ยงค่ะแม่ก้อยค่ะพริกของหนูค่ะมะเขือของหนูค่ะโอ้โหเหมือนจะตายเลยค่ะแม่ก้อยนี่เพื่อนๆมาแก้ไขด้วยสูตรนี้เลยนะคะนี่เพื่อนๆมีฟางข้าวนะคะใช้ฟางข้าวเพื่อนๆไม่มีใช้นะคะมะพร้าวสับคนไหนมีใบไม้ใบเล็กๆนะคะใช้ได้เลยนะคะคือเราจะทำคลังน้ำนะคะรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะคะเพื่อนต้นไม้จะงามเสมอไม่เหี่ยวง่ายนะคะเพื่อนเตรียมน้ำนะคะใส่ขันหรือใส่ถังมาได้เลยนะคะฟางข้าวมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะมากๆแช่ไปในน้ำเลยค่ะมะพร้าวสับค่ะใช้ได้เช่นกันนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ หมดปัญหาเรื่องต้นไม้เหี่ยวตอนกลางวันอีกต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะนี่สูตรนี้เลยค่ะใส่นะคะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B12 สูงนะคะเร่งรากนะคะเสริมความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะคะพืชงามเสมอจ้าเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะถังละ1ฝานะคะ ใส่ขันจ้า เราจะแช่ไว้นะคะเป็นเวลา15นาทีนะคะเพื่อนๆ15นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเทคนิคนี้เลยค่ะพริกมะเขืองามเสมอทุกฤดูกาลนะคะแม่ก็จะใส่นะคะกาบมะพร้าวนะคะคลุมที่หน้าดินเลยค่ะเพื่อนๆต้นพริกค่ะ คลุมเลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะคลังน้ำนะคะสำหรับต้นพริกของเรานะคะทำให้พริกของเรานะคะไม่เหี่ยวง่ายนะคะอันดับต่อไปนะคะเป็นต้นมะเขือค่ะเพื่อนๆจ๋า ธาตุสารอาหารเลยเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายนะคะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเสร็จแล้วจ้าทั้งสองกระถางเลยค่ะทั้งพริกและมะเขือนะคะเคล็ดลับพริกดกมะเขือดกแบบง่ายๆค่ะอันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลแบบง่ายๆนะคะพืชผักไม่งามปลูกไปแล้วไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้กล่องนี้เลยนะคะเราใช้นะคะนมถั่วเหลืองนะคะที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมธาตุเหล็กฟอสฟอรัสวิตามิน B6 วิตามิน A วิตามิน B1 B2 โฟเลตและวิตามิน D และวิตามิน E ค่ะไอโอดีนนี่เพื่อนๆจ๋าได้จากกล่องนี้เลยจ้ากล่องเดียวคุ้มมากมีโปรตีนและแร่ธาตุสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชถึง14ชนิดเลยค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเราจะใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนๆมากใครปลูกผักสลัดนะคะผักสลัดหวานกรอบรสชาติดีค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ไข่ไปด้วยนะคะใส่ไข่ลงไป1ฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการค่ะเพื่อนๆจ๋า ลงไปเลยเปลือกจ้า ธาตุอาหารรองค่ะแต่สำคัญมากสำหรับพืชจ้ะสิ่งนี้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งรากแบบง่ายๆนะคะปรับปรุงสภาพดินได้ดีนะคะทำให้รากฝอยนะคะหากินเก่งจ้านี่ค่ะเพื่อนๆเราใช้นะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ อย่างนี้เลยจ้าเทใส่ลงไปเลยค่ะ นี่โพแทสเซียมนิดๆค่ะเกลือเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ1ช้อนนะคะ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะใส่กะปินะคะเร่งดอกสุดง่ายค่ะเพราะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะเราใช้นะคะ ครึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะครึ่งช้อนอย่างนี้นะคะนี่เร่งดอกสุดง่ายเดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลานะคะไปละลายในน้ำอุ่นก่อนนะคะ ไปละลายในน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใส่ลงไปในชามปุ๋ยของเราเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆใส่น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำสะอาดธรรมดาได้นะคะน้ำซาวข้าวค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชนะคะใบหนาใบกว้างใบใหญ่ค่ะนี่ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะเพื่อนๆเทลงไปเลยค่ะนี่ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะสีไม่สวยเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆใช้น้ำซาวข้าวได้เลยนะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเราไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะปุ๋ยพริกมะเขือดกแบบง่ายๆนะคะสูตรนี้ทำใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เทใส่เลยนะคะอย่างละครึ่งค่ะครั้งนี้แม่ก้อยผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะนี่ พริกดกเก็บขายแทบไม่ทันนะคะปลูกพริกปลูกมะเขือในกระถางค่ะก็ทำสูตรนี้เลยค่ะได้กินเช่นกันนะคะมีขันใช้ขันนะคะมีบัวใช้บัวนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงบำรุงแต่พริกกับมะเขือให้ดกนะคะเราใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะเพื่อนๆจ๋า ใช้เลยจ้าลดลงไปเลยค่ะ พริกค่ะเพื่อนๆจ๋า มะเขือค่ะ ราดลดลงไปเลย นี่สูตรนี้เลยจ้ะมะเขือดกเสมออากาศร้อนไม่ต้องห่วงค่ะดกได้เสมอต้นเสมอปลายเลยจ้า อย่าลืมนะคะถ้าเห็นมดเห็นเพี้ยเห็นแมลงมดดำมดแดงนะคะเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้นะคะฉีดด้วยสูตรไล่แมลงนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ้ะฉีดเลย ฉีดคลุมไว้เลยค่ะเราจะฉีดทุกเย็นนะคะในการไล่แมลงนะคะสูตรนี้อ่อนโยนนะคะเพื่อนๆจ้ะโดนดอกได้ค่ะแม่ก้อยทดสอบแล้วฉีดพ่นเลยค่ะ มดดำมดแดงนี่ ป้องกันได้เห็นผลมากค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยขั้วดอกเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยนะคะมะเขือตัวเล็กๆแม่ก้อยก็มีนะคะเพื่อนๆลาโรเลยค่ะ นี่จ้าอู้อะไรคะแม่ก้อยขานี่เพื่อนๆดูแตงไทยแม่ก้อยออกดอกแล้วโอ้นี่เราปลูกไว้ในถังปุ๋ยนะคะเพื่อนๆค่ะลาโรสูตรนี้เลยค่ะ ลาโรให้ชุ่มเลยนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชใบเขียวใบใหญ่จ้าพริกผลผลิตดีค่ะเพื่อนๆจ๋าใช้สูตรนี้เลยนะคะลาลดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลาลดให้ชุ่มเลยนะคะลาลดลงดินด้วยค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยจ้าบ๊ายบายไปก่อนนะคะ